สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังจินตนาการอยู่ว่าโรงเรียนต่างจังหวัดจะ low tech ไม่น่าสนใจวันนี้ Weekly C three จะขอเปิดโลกคุณ ให้คุณได้เห็นว่านี่อาจจะเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดในประเทศไทยที่ไฮเทคที่สุดแล้วก็ว่าได้ค่ะ ไปดูกันค่ะ
เริ่มจากมีแนวคิดบัตรนักเรียนอัจฉริยะของโรงเรียนสามโคก ที่เริ่มนำมาใช้กับนักเรียนมัธยมกว่า สามพัน คนค่ะ เพื่อป้องกันเด็กหนีเรียนได้อย่างชะงัดนักละโปรเจกต์นี้หน้าตาบัตรเหมือนกับบัตรนักเรียนทั่วไป แต่ดันมีบาร์โค้ดส่วนรุ่นใหม่มีแถบแม่เหล็กเพิ่ม พอแตะเข้ากับเครื่องสแกน ระบบจะทำการบันทึกเวลาเข้าออก หากไม่แตะถือว่าขาดเรียน นี่คือการเช็คอินเข้าห้องเรียน แตะปั๊บข้อความในมือถือจะมาเลยค่ะ ผ่าน เอส เอ็ม เอส มือถือ แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนก็รับข้อความได้ และเว็บไซต์โรงเรียน นอกจากบันทึกเวลาเข้าออกแล้วเนี่ย บัตรนี้ยังใช้แทนสมุดรายงานความประพฤติเกเรเกเรียนแต่งตัวผิดระเบียบ โดนหักคะแนนเข้าให้ ทำดีมีแต้มสะสมเข้าบัตรได้ค่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ใหญ่ที่ต้องมีบัตรประจำตัวเข้าออฟฟิศก็เพื่อให้เด็กมีวินัย โดยเอาเทคโนโลยีมาใช้ตรวจการค่ะ เก็บตกโรงเรียนนี้อีกนิดนึง เขากลัวเด็กหนีไปเรียนในเมืองกันหมด จึงเพิ่มคุณภาพด้วยการทำห้องสมุดที่มีเน็ตฟรีแรงๆ เอาไว้หาข้อมูลในโลกออนไลน์ได้สะดวกสะดวก ไปจนถึงมีห้องดูหนังสามมิติ ตบท้ายด้วยการตั้งเป้าเด็กโรงเรียนนี้ ต้องพูดได้สามภาษารับ เอ อี ซี
สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 ค่ะ
กสทช.จัดงานสื่อสารแห่งชาติหนุนให้ความรู้เทคโนโลยีวิวัฒนาการการสื่อสารไทย สองถึงสี่ สิงหาคม ที่สำนักงานกสทช.พหลโยธินซอยแปด การบินไทยเปิดตัวองครักษ์เครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดแปด Dreamliner สุดไฮเทค เน้นความสะดวกสบายและลดความเหนื่อยในการเดินทางได้ ไลน์เอาจริงใครใช้โปรแกรมโกงคะแนนเกม Cookie Run จับได้โดนระงับบัญชีผู้ใช้ถาวร Google Traslate เพิ่มฟีเจอร์ Translate Community ให้ผู้ใช้ช่วยปรับปรุงการแปลภาษาให้ดีขึ้น Wiper แอปเก็บความลับขาแชท สามารถลบข้อความสนทนาทั้งสองฝั่งได้หมดเกลี้ยง
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวไอทีได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วนะคะ ทางช่อง เอส ดี ยี่สิบแปด ค่ะ ช่วง ไอ ที Today ในรายการบ้านพระรามสี่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ